Ignite structures เราจะต้องไปจุดไฟเผาสิ่งก่อสร้าง การจุดไฟใส่สิ่งก่อสร้างมีหลายวิธีนะคะ วิธีแรกก็การใช้ถังน้ำมัน ถังน้ำมันเนี่ยสามารถหาได้ทั่วไปตามหลังบ้าน หลังร้านอาหารหรือว่าที่ปั๊ม เจอสิ่งก่อสร้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของศัตรูก็น่าจะได้เหมือนกัน คลิกขวานะคะ เพื่อเล็งและคลิกซ้ายเพื่อโยน จะใช้การยิงหรือการทุบก็ได้ แค่ทีเดียวมันก็จะระเบิดแบบนี้ พอไฟไหม้เพื่อนๆก็บิวเพิ่มไปก็ได้นะคะ เผื่อกลัวว่ามันไม่ถึง นอกจากถังน้ำมันที่สามารถจุดไฟใส่บิวได้แล้วนะคะ ก็ยังมีปืน flare นะคะ ยิงเข้าไปตรงๆที่บิวได้เลย อันไหนเป็นไม้ยิ่งติดไฟอย่างดีเลยค่ะ ไซไม่แน่ใจว่าไอ้ quest เนี้ยเราสามารถยิงกับตึกได้ไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเอาชัวร์ๆก็รอให้คนเข้าบิวหรือบิวเองก็ได้แล้วค่อยจุดไฟใส่บิวนะ และวิธีที่ทรายชอบที่สุดก็คือการใช้หิ่งห้อยนั่นเองนะคะ หิ่งห้อยเนี่ยมีให้เก็บตามต้นไม้หรือว่าเปิดกล่องทองบางทีก็เจอค่ะ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ที่ True Wallet หรือ Prompt Pay ตาม QR Code นี้ได้เลยนะคะ ทรายไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ